วันนี้มารีวิวร้านหมูกระทะเปิดใหม่นะคะ ร้านชื่อริมเลหมูกระทะนะคะ สาขาแรกจะอยู่ที่ศรีราชาค่ะ ติดทะเลเลย ส่วนนี้จะเป็นสาขาสองนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กราบไหว้ด้วยจ้า ปู่พญานาคพระแม่ธรณี แล้วมาประมาณห้าโมงเย็นนะคะ คนยังไม่เยอะ นี่ของเขาก็มีของหวานเยอะแยะ มีทะเล ทะเลของเขาคือสดมากนะคะ แล้วเราก็ต้องไปทำเองนะคะ มีเขียงให้หั่นนะ มีทุกอย่างเลยค่ะ ตามภาพเลยเด้อ พากไม่ทัน ตรงนู้นจะเป็นที่ให้เราทำความสะอาด อาหารก็คือทั่วไปสามชั้นใดๆ เยอะแยะมากมาย สายเนื้อก็มีนะคะ นี่ก็จะเป็นอาหารทานเล่นนะคะ เยอะอยู่นะ ว่าไม่ได้ รสชาติก็ปานกลางจะพอใช้ได้ค่ะ ขนมหวานอะไร มีวุ้นกรอบด้วย กุ้งนี้ของน้องซันเดย์นะคะ กินคนเดียวประมาณสองโล เราเลือกหม้อชาบูมาด้วยนะคะ จะบวกเงินเพิ่มนะ แล้วก็มีเตาย่าง เสียเงินเพิ่ม เออ ทุกคนก็เริ่มกินกันแล้วนะคะ แม่หมวยก็สั่ง ไม่ได้สั่ง ตักสามชั้นมาเยอะอยู่นะคะ น้ำจิ้มก็รสชาติกลางๆนะคะ เปรี้ยวหวาน แต่ของเขาก็คือสะอาดนะคะ ทานได้จ้ะ ร้านเขาก็คือสะอาดกว้างนะคะ ไม่แออัดนะ มีที่นั่งให้เลือกมากมายเลยค่ะ ส่วนเราจะนั่งอยู่โซนข้างนอกนะคะ ขนมหวานนี่เลิฟมาก ใส่มาแบบจุกๆเลย ท็อปปิ้งต่างๆ ขออภัยเสียงน้องหมานิดนึงนะ ไม่รู้จะเห่าอะไรนักหนา อันนี้เป็นคลิปเก่าเล่าใหม่นะคะ ประมาณวันที่ สิบห้า เมษายนนะคะ เป็นวันครอบครัวพาปู่กับย่าซันเดย์น้องชายนะคะ มาทานหมูกระทะจ้ะ เพราะบ้านเรา love หมูกระทะสุดๆ ไม่ได้มากินที่ร้านนานแล้วนะคะ ก็เลยพามาฉลองร้านเปิดใหม่ เหมือนร้านตัวเองเลยไม่ใช่ จานที่สองค่ะ ก็คือต้มเลยค่ะ ย่างไม่ทันใจต้มอย่างเดียวเลยค่ะ อยู่ในหม้อชาบู น้องซันเดย์ก็คือกินแต่กุ้งนะคะ แม่หมวยก็ไม่ค่อยชอบทานกุ้งเท่าไหร่ กินประมาณตัวหนึ่งอะค่ะ นี่สภาพอิ่มกันแล้ว จะกลับแล้วจ้ะ จะตักของเขาเกินนะคะ เขาปรับจริงนะคะ กินเท่าที่อิ่มนะ จะตักเท่าที่อิ่มหมดแล้วค่อยไปตักใหม่เนาะ มากินกันได้ค่ะ บ๊ายบาย